โอ้โห ว้าว ว้าว อะไรครับเนี่ย ก็คือกล้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยนะฮะ ก็เหมือนกล้วยบวชชี บ้านเราเนี่ยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยความพิเศษของมันจะอยู่ที่ เห็นเม็ดดำๆไหมฮะ ไม่ใช่แมลงสาบนะครับ ไม่ใช่ขี้แมงสาบนะครับ ไอเม็ดที่เหี้ยดำๆเนี่ยนะครับ มันก็คือ งาดำนะครับ กินแล้วมีประโยชน์นะฮะ ช่วยเพิ่มแคลเซียมในกระดูกนะครับ อันนี้เป็นกล้วยสูตรพิเศษ น้ำนี่น้ำที่ใส่ข้นๆอยู่นี่ไม่ใช่น้ำว่าวนะครับ ก็ไม่ใช่น้ำกะทินะครับ มันคือ นมถั่วเหลืองนะฮะ ซอยมิวคือนะครับซอยมิวคือ ครับดูให้ดีๆอร่อยมากนะฮะ เราก็ต้มไปทำเหมือนกล้วยบวชชีธรรมดาเนี่ยฮะเอากล้วยใส่หม้อ เสร็จปั๊บ ก็ต้องใส่นมนะฮะใส่นมถั่วเหลืองลงไปนะฮะอย่าเสือกโง่ต้มกล้วยเปล่าๆนะฮะไอ้เหี้ยมันจะไหม้นะครับ ก็ใส่นมถั่วเหลืองลงไปปั๊บ ก็ต้ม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 สักพักหนึ่งสุกเมื่อไหร่ก็ยกขึ้นมาแล้วก็เอางาดำโรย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 นะฮะ ก็จะน่ารับประทานมากแล้วมึงก็ใส่ช้อน ก่อนใส่ช้อนมึงก็ตักใส่ชามก่อนนะฮะ อย่าเสือกโง่เทลงพื้นแล้วแดกนะครับไม่ได้นะครับตักใส่ชามก่อนนะครับแล้วค่อยเอาช้อนตักอย่าเอามือเปิบเข้าปากนะฮะอันนั้นสะทุนไปนะครับ เอาช้อนใส่ชามปั๊บ กล้วยใส่ปั๊บแล้วเอาช้อนตักซดน้ำ แดกกล้วยก็ได้นะครับอย่าแดกแต่น้ำนะครับแดกกล้วยด้วยนะครับ โอเคนะฮะน้ำนี่นมถั่วเหลืองนะครับแล้วก็มีงาดำนะครับ แล้วกล้วยนี่ก็เป็นกล้วยน้ำแว้ น้ำแว้พ่อน้ำแว้น้ำว้ากล้วยน้ำว้านะฮะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าที่เพิ่งตัดมา หำๆหน่อยฮะดิบๆหน่อยเอามาสับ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  สับเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบ นะครับแล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะ หยิบวัตถุดิบของเราให้ดูนะครับ วัตถุดิบของเรานี่ก็คือกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าเนี่ยต้องตัดมาใหม่ๆนะฮะ ได้คุณภาพความสด กล้วยน้ำว้านี่จะฉ่ำๆน่ากินมากก็ไม่ฉ่ำฮะแห้งๆหน่อยให้มันดิบๆหน่อยจะอร่อยมากมันจะแข็งๆก็คือไม่ต้องเอาไปแช่น้ำปูนเลยนะฮะมันจะแข็งๆแบบธรรมชาติเลยเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูสักลูกหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้แปรงฟันอะไรนั่นน่ะ ก็บ่ายกว่าแล้วไอ้เหี้ยมันแดกข้าวเพิ่งแดกเสร็จไม่แดกข้าวด้วยหิวมากเลยแดกแล้วก๋วยเตี๋ยวไป